สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าว SAKDA สิ ถ่ายบรรยากาศการดำการดำนาแซง อยู่สปป.ลาวอยู่บ้านบ่าว SAKDA ให้เบิ่งเนาะ แล้วก็สิไปถาม อ่าราคาที่ว่าเพิ่นจ้างดำนาอยู่ลาว แม่นจักกีบเนาะตีใส่เงินไทยจักบาท เดี๋ยวข้อยสิออกไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ บ่าว SAKDA ย่างมาฮอดทางนา นี่คือทุ่งนาบ้านแมดเนาะที่บ่าว SAKDA อยู่บ่าว SAKDA แม่น อยู่บ้านแมดเมืองวาปีแขวงสาละวัน บรรยากาศการดำนาก็สิประมาณนี้พี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าก็จ้างคนงานมาเนาะ หลายคนอยู่ประมาณสิบกว่าคน จ้างมาดำนี่ก็ โอ้ ถือว่า แพงเนาะปีนี้ เรียกว่าแพงหลายแต่ว่า ผู้ที่ว่ามารับจ้างนี้แพงปานใดแฮ่งดีเนาะ แถวนี้ก็เป็นทุ่งอีกอ่าเจ้าของหนึ่งเนาะ เจ้าของนี่ก็จ้างมาคือกันพี่น้องก็ค่อนข้างหลายคนอยู่ แต่ว่าบ่าว SAKDA เองนี่ก็ บ่ได้จ้างเนาะญ้อนว่า บ่มีเงินจ้างคนมาดำนาแล้วก็ เฮ็ดนาปังนี่ก็บ่หลายปานใด ก็พอดำได้คนหนึ่งสองคนก็ประมาณห้าวันก็แล้วเนาะ คือว่าถ้าเราจ้างมานี่ก็ บ่อยากคุ้มค่าปานใดเพราะว่าราคาข้าวก็บ่แพงเนาะ ราคาค่าจ้างนี่แพงราคาปุ๋ยค่าหยังก็ ค่อนข้างแพงมาเสียค่าน้ำอีก เสียหลายอย่างก็เลยว่า บ่ได้จ้าง เลยดำเองพี่น้อง เอาคนดำนาเพิ่มบ่ จ้างบ่จ้างวันเท่าใด
สิได้ลงสิได้ลง YouTube แล้วจอยเด้อจอยเด้อ นี่นะว่า เอาอันไอ้จอยนี่ลง YouTube เนี่ย
ปกติบ้านเราเพิ่นจ้างวันเท่าใด ดำนา
แสนห้า
แสนห้า
อืม
แจ้หนาพุ่นแล้วเนาะ
ประมาณ ประมาณสามร้อยบาทเนาะ ถึงบ่
ไหนฮะ
สองสองร้อยปลาย
สองร้อยป้ายบ่ถึงซ้ำเนาะ
เออสองร้อยปลาย
สองร้อยป้ายสองร้อยป้าย
อืม
วันละสองร้อย วันละสองร้อยกว่าบาท มาโลดมาโลด
จ้างบ่
หลังจากที่ข้อยไปถาม ว่าราคาเท่าใดแล้วพอได้ยินราคาก็ บ่มีเงินจ้างคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้จำเป็นต้องดำคนเดียว อ่าพักเที่ยงแล้วพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถือว่าการดำนาดำนาผู้เดียวมื้อนี้ ยังบ่แล้ว แถวนี้ก็มีแต่นาดำเบิดพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาน้ำเข้าเนาะ เตรียมดำใหม่ ไปเด้อขึ้นเด้อ ขึ้นขึ้นขึ้น ดำไปหยังผู้เดียวฮะ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
ข้อยบ่สนเนาะ เพราะว่าแล้วบ่แล้วบ่สน มีแต่ว่าขึ้นเลยฮอดเวลาแล้ว ฮอดยามเที่ยงแล้วมีแต่ขึ้นอย่างเดียวพี่น้อง เมื่อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ ก้มดำจนเจ็บแอว สรุปค่าจ้างดำนาอยู่ลาวก็คือ หนึ่งแสนห้าสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงเนาะ แต่ว่าบ้านข้อยจ้างส่ำนี้ และประเทศไทยก็บ่ฮู้ว่าจ้างส่ำใดเนาะ ได้ยินเขาเจ้าเว้ามาหลายคนว่าอยู่ไทยนี่ ฝั่งไทยเขาจ้างวันละห้าร้อย และหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบก็ตกเป็นเงินบาทไทยก็ สองร้อยสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบสองสตางค์เนาะนี่ ประมาณนี้ ก็ถือว่าบ้านข้อยนี่ถือว่าแพงส่ำนี้เนาะ ปีกายนี่จ้างประมาณแสนหนึ่งถึงแสนซาวพันหรือว่าแสนสองหมื่นกีบ แต่ว่าปีนี้ขึ้นเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบ ก็แพงสำหรับผู้จ้าง แต่ว่ามันสิถูกสำหรับผู้มารับจ้างเนาะ ผู้มาดำนี่ก็คิดว่า <laughs> บ่แพงปานใดแสนห้า อ๋อ คลิปนี้บ่าว SAKDA ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ บ่าว SAKDA บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ลาวนี่เฮ็ดนาปังโดยการใช้แต่แรงงานคนอย่างเดียวดำ บ่มีรถมีรางเนาะ ถือว่ายังบ่พัฒนาเนาะ ยังถือว่ายังตามหลังประเทศไทยหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านหลาย เฮ็ดหลายก็เฮ็ดบ่ได้มันเกินกำลัง ใช้แต่กำลังคนอย่างเดียว หมดบ้านนี่มีแต่ดำดำเนาะ บ่มี บ่มีใช้รถหรือว่าบ่มีเฮ็ดนาหว่าน คือคลิปก่อนนาหว่านนี่ก็มีแต่นาข้อยเนาะ แล้วก็ผู้หนึ่งมีสองเจ้าเท่านั้นที่ลองเฮ็ด ก็ยังท่าเบิ่งว่านาหว่านนี่มันสิได้ผลหรือบ่ได้ ถ้าได้ผลปีหน้าคนน่าจะเฮ็ดหลาย แต่ถ้าว่ามันหลุบหรือว่ามันบ่งามก็น่าจะบ่ได้เฮ็ดปีหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดก็ขอบใจพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปบ่าว SAKDA คลิปนี้เด้อพี่น้อง